สับเป็นชิ้นๆนะครับ
นี่พระเอกของเมนู ลงเลยหางหมูครับ
ฮัลโหลสุดยอดครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครัวไตยเช่นเคยนะครับผม
ก็อยู่กับรายการที่ทำเมนูอาหารหลากหลายนะครับให้ทุกคนได้น้ำลายไหลกันนะฮะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ร้าน
อาหารบ้านสวนเหมือนเดิมครับ
EP 2ของเรานะที่พูดภาษาไทยนะ
ใช่ครับผม
วันนี้พวกเราจะมาทำเมนูอะไร เหมือนเดิมครับกุ๊กเราเตรียมพร้อมไปหมดเรียบร้อยนะครับไปชมครับว่ามีอะไรบ้างวันนี้เมนูไป
ไปเลยโอเคครับตอนนี้ก็เรามาอยู่กับกุ๊กใหญ่ของเราแล้วนะครับ
กุ๊กใหญ่ร้านอาหารบ้านสวนนะครับเชฟอ้วนของเรานั่นเองนะฮะ
วันนี้
คนเดิมคนเดิม
วันนี้เชฟเราพวกเราจะมาทำเมนูอะไรให้พวกเราได้ชิมครับ
หางหมูผัดพริกเผากะเพรากรอบครับนี่ไง
นี่
หางหมูนะหางหมูหางหมูดูว่าสดๆเลยนะ มีกี่หางไม่รู้นะครับ
หางหมู
จะทำอะไรนะ
เผา
ย้ำอีกทีดิ
หางหมูผัดพริกเผากะเพรากรอบ
นี่ครับ
ครับ
มีวัตถุดิบอะไรบ้างมาดูเลยครับ
หางหมูครับ พริกแดงพริกหยวก กะเพรากระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูด ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงชูรส น้ำตาล พริกเผาพริกไทย
โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรก่อน
อ๋อเราต้องต้มหางหมูก่อนครับ
หางหมูนี่นะครับ
ใช่ครับไว้ต้มนะครับเราจะใส่ตะไคร้ลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวของหางหมูนะครับ
จัดไป
อันดับแรกนะครับ
ตะไคร้ครับตะไคร้ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำมาอยู่นะครับยังไม่เดือดนะครับ
ทุกอย่างเราเตรียมพร้อมไว้กุ๊กเตรียมพร้อมให้เราหมดแล้วครับ
ตอนนี้คือ เหมือนโต๊ะเราจะล่มนะครับ <laughs> เหมือนไม่ทนนะ
แล้วเราก็นำตะไคร้ใส่ลงไปในหม้อ
อันดับแรกนะครับเราจะ เอาตะไคร้ดับ กลิ่น
หางหมู
กลิ่นคาวหางหมูนะครับ
แล้วใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ
ใส่เข้าไป
และนำหางหมูลงไป
หางเราจะมีประมาณ 7-8 หางนะ ใส่เข้าไปให้หมดครับ วันนี้ต้อง
อิ่มท้องครับอิ่มท้อง
โอเคครับก็เราได้ต้มไว้เรียบร้อยนะก็ต้องรอมาสักกี่นาทีพี่
ประมาณ
10 นาที
30 นาที
30 นาทีเหรอ ต้องรอ30 นาทีครับไปครับ
รอครับ โอเคครับ
โอเคครับ หางหมูที่เราต้มไว้ก็ผ่านมาอยู่30 นาทีเป็นที่เรียบร้อยนะครับไวเหมือนโกหกครับ มาดูครับครับพวกเราจะทำอะไรต่อนะ
เราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้
พักไว้ก่อน
ให้มันเย็นแล้วเราถึงจะเอามาทอด
ถึงจะกรอบ
ใช่ครับ
แล้วก็มาหั่น
ใช่ครับ
แล้วก็ไปผัดโอ้โห
ใช่ครับ
แล้ว
อีกหลายขั้นตอนครับ
หลายขั้นตอนหลายขั้นตอนหลายขั้นตอน
ก็ไปกินครับ
<laughs> มาครับเราจะเอาหางหมู เอาออกมานะนี่ครับโอ้โหโคตรเดือดเลยฮะ กลิ่นนี่หอมขึ้นมาเลยนะฮะ หนึ่งชิ้นนะฮะ โอเคครับหางหมูก็เอาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย มาครับคือต้องทำอะไรต่อต้องสักเลยได้ทำอะไรไหม
ระหว่างที่รอให้หางหมูเย็นเราก็จะไปเตรียมเครื่องกัน
โอเคครับ
โอเค
เห็นนะ
โดยการโขลกพริกกับกระเทียม
โอเค
พริกกับกระเทียม
จัดไปรอไม่ไหวแล้วเนี่ย
ท้องกำลัง
อย่าเสียงมากนะพี่
เผ็ดไม่เผ็ด เดี๋ยวรู้
หน่อยใส่เยอะนะครับ
<laughs> ใจแง่เรามันชอบอยู่แล้วพริกอะ
<laughs>
รู้กันอยู่คนที่เป็น FC โคไตอะรู้ว่ามันชอบมากพริกอะ
คนที่ชอบพริกที่สุดอ่ะ
ของโปรดเลยครับ
<laughs>
<laughs> อันดับแรก พริก
พริกก่อนนะพริกแดงฮะ
นม พริกแดง
<laughs> โขลกให้ละเอียดครับให้เข้าตานะครับ ใจเย็นพี่ใจเย็น
ยังไม่เคยกินนะครั้งแรกครั้งแรกครับ
ครั้งแรกของครัวไตเหมือนกันนะครับหางหมู
ยังไม่เคยกิน
ทุกครั้งนี่เราจะเป็นคนทำเองนะครับ
หนึ่งชิ้น จะมีแค่หนึ่งตัวนะฮะหางมัน
หนึ่งตัวจะมีแค่หนึ่ง
อันนี้
จะมีกี่ตัวครับเนี่ย
ชิ้น
<laughs>
2 4 6 8โอ้นี่ 8 ตัวเลยเนี่ย
8 ตัว 8 ตัวนะ
เราเชือดมา8ตัวครับวันนี้
เราจ้างเขาเชือด8ตัวแล้วเอาแค่หางครับ
<laughs> ตัวทิ้งไง
ให้เขาไปหมด
<laughs> แล้วก็กระเทียมฮะตามด้วยกระเทียม
และตามด้วยกระเทียม
กระเทียมนะครับ
กระเทียมโขลกกับพริกเลยเหรอ
ใช่
โอเค
โอ้โห อีกอะเหมาะขนาดนะ
โขลกเข้าไป
เสร็จแล้วเราก็จะพักเครื่องผัดไว้ก่อนแล้วเราก็จะเอามีดมากรีดหางหมู
แล้วก็ มาครับ กรีดยังไงมาดูกันนะ
เราจะกรีดเป็นแนวยาว
อย่างนี้เลยใช่ไหม
อ๋อ
ทำเพื่อให้มันกรอบใช่ไหมพี่
ใช่ครับเพื่อไล่ความมันออก
ให้ถึง
ถ้าเป็นผมทำเนี่ยผมไม่ไล่อะไรนะครับ
แล้วก็
ทอดแบบนี้
<laughs> ทอดแบบนี้เลย
อันนี้คือมันจะสุกถึงข้างในด้วยไง ทำอย่างเงี้ย ใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับ
ใครทำไม่เป็นก็ไปทำนะครับผมนะครับคนหนึ่งที่ทำไม่เป็น
<laughs> เราชิมอย่างเดียวอะ โอเคครับ
โอเคครับ
หางหมูของเราก็ กรีด เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นที่เรียบร้อยนี่ฮะพร้อมที่จะ
ลงไปทอดครับ
ทอด กระทะตั้งไว้เรียบร้อยฮะน้ำมันเดือดเรียบร้อยฮะพร้อมครับอยู่ใกล้ไม่ได้ครับกลัวครับอย่างนี้
นี
เรียบร้อย
่ ไปแล้วหนึ่งหางหนึ่งหางสองหาง โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อย่านะมึงอย่านะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อยแล้วครับ
ไม่อยู่ใกล้แล้วครับให้เซฟอยู่คนเดียวเลยครับ
อันนี้ มอบให้เชฟคนเดียวครับผม
ระเบิดกระจุยครับ
ครับตอนนี้หางหมูเราก็เริ่มกรอบเริ่มเหลืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำหางหมูเราที่ทอด
มาพักไว้เนี่ยนะ
ขึ้นมาพักไว้
ดูครับดูครับโอ้โห หอมหอมครับ
อยู่ใกล้ๆกันผมเดี๋ยวระเบิดนะ
ผมไม่กระเด็นแล้วครับ
นี่ ไม่กระเด็นนะครับรับประกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมยังไม่ได้ทำประกันชีวิตนะครับ
โอ้โห
โอ้น่ากินครับน่ากิน
หอมนะครับน่ากินเลยครับ
<laughs> นี่
เหลืองหอมอลามนะครับ
โอ้ยกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมหอมหอม
หอมหางหมู
สุดยอดมากน่ากินจริงๆครับทุกคน
นี่ครับผม
สุดยอดจริงๆครับ
น้ำลายเริ่มไหลแล้วนะ
โอเค
นี่ครับผม
โอเค ได้แล้วเราก็ต้องมาทำอะไรต้องหั่นนะ
นี่
ทอดกะเพราก่อนครับ
ผัดกะเพราเหรอ
เอาเข้าก่อน
ครับผม
จัดไปครับ
ที่เราเตรียมไว้กะเพราเมื่อกี้นะครับ อันนี้ครับสุดเด็ด กะเพรากรอบ
หม้อเลยอะไร โอเค
โอ้โห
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 หอมกะเพรา ยอด
ยังบอกเคยเจอนะครับผมได้ทำอย่างนี้
นี่นะครับ
นี่
กะเพรากรอบครับ
โอเค
โอเคละโอเค
โอเค ต่อมาคือ
สับหางหมูครับ
สับหางหมู มาครับ
โอเค ลงกระเด้ง นี่
สับเป็นชิ้นๆนะครับ
นี่ นี่ไง
นี่ครับเราจะสั
หนึ่งหางได้หกชิ้นหนึ่งหางได้หกชิ้น แล้วแต่หางเล็กหางใหญ่เนาะพี่เนาะ
บเป็นชิ้นๆ
ใช่ครับ
ไปอย่าเกรงใจทำเหมือนกดเมไว้ ทำเหมือนกดเมไว้ใช่
กินหน้าเมไว้ กินถึงหน้าเมไว้ หยอกครับหยอกหยอก
ให้เมียได้ชมนะคลิปนี้
<laughs> ตัดครับตัดออกนะ
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวหางหมูมีอีกหลายเมนูให้ชิมครับ
นี่
นี่เราต้องชิมดูครับดูนี่โอ้โห
กุ๊กเรา รับประกันแล้วนะ
น่ากินจริงๆครับ
ไม่ต้องทำอะไรก็
ยอดยอด
กินก็อร่อยแล้วเนี่ย
ชิมดูชิมดู
อืม
กรอบจริงๆ ฟังเสียงฟังเสียง นี่กะเหมาะขนาด
โอเค
โอเคครับตอนนี้หางหมูเราก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะมาทำยังไงต่อครับ
มาหั่นพริก
พริกหยกนะ
นี่ครับ
หยวกนะครับ
จะมีพริกหยวกอีกนะครับ
ลองดู
เราจะใส่พริกอันนี้เพื่อ
ให้มีรสชาติความหอมครับ
โอเค
โอเค ขั้นตอนต่อไปเราต้องทำยังไงอีกครับ
เตรียมผัดครับ
เตรียมผัดเนาะ
ผัดอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
โอเคอันดับแรก น้ำมันไปนิดหน่อยครับ
เอา
และตามด้วยพริก ที่เราตำไว้นะครับ ผัดจนหอม ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับ
โอ้โหสุดยอด จามกันทั้งร้านอาหารแล้วครับ
ใส่น้ำพริกเผานะครับ
พริกเผา
2 ช้อน
อันนี้นะครับสูตรเด็ดของ เมนูนี้นะครับ หางหมูผัดพริกเผากะเพรากรอบ
น้ำมันหอยนะครับ
นี่
พูดก็ยากแล้วนะ
<laughs> พูดก็ยากแล้ว
2 ช้อนครับ
น้ำมันหอยนะครับ
ซีอิ๊วขาว 1 ช้อน ผงชูรส 1 ช้อนครับ
น้ำปลา ผงนัว
น้ำตาลทรายครึ่งช้อน
พริกไทยนะ
แล้วก็พริกไทยนะครับ ครึ่งช้อน
พริกเผา
ตามด้วยพริกชี้ฟ้า
นี่
พริกสีฟ้าเลย
ใบมะกรูด
หยก
เออ
พริกหยก พริกใบมะกรูด โอเค
พระเอกของเมนู
เอาลงเลย
หางหมูครับ
โอเค
ฮัลโหลสุดยอดครับ
โอ้ย สีสันน่ากินมาแล้วนะ
ว้าว คนให้เข้ากันแล้วเราจะมาพร้อมเสิร์ฟ รับประทานกัน โอเคเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับแล้วเราก็ปิดไฟนะครับ
กุ๊กเราไม่มีการชิมนะครับ
ตักใส่จาน
รับประกันความอร่อยนะครับ
โอ้โห แค่สีสันก็คือโอ้โหน้ำลายไหลแล้ว ยังไม่ต้องชิมก็ โอ้โห พูดไม่ถูกเลยครับ หางหมูผัด พริกเผากะเพรากรอบ นี่นะครับกะเพรากรอบของเรา
เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยกะเพรากรอบนะครับ
นี่ครับสุดเด็ดของเรา
สุดยอด
ยอดมะเขือเทศ
กินสดครับ
โอเคครับก็พร้อมที่จะรับประทานเป็นที่เรียบร้อยนะครับหางหมูผัดพริกเผากะเพรากรอบนะครับ
มาครับมาครับ
นี่ครับลองคำแรก โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
นี่เลยเอากะเพรากรอบด้วยนี่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัก นี่นะครับคำแรก
ยังไงเป็นยังไงมันเป็นยังไง
น้องกรอบอยู่
น้ำลายไหลแล้วครับ
สุดยอด ไม่เผ็ดเท่าไหร่อร่อย
ผมจะลองชิม หาง ยังไม่
เหมาะขนาด
ใส่ข้าวเดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหม อร่อยเนี่ย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวมาหูรสชาตินี่กัน นี่
<laughs>
ลองดูนะครับ
หางหมูผัดพริกเผา
โอ้โห สามรสชาติเผ็ด กรอบ หวาน แล้ว
ชิมนี้เลยครับนี่ครับผู้สนับสนุนของเรา
อะไรครับ
ชิมเลย
อย่าสั่นครับอย่าสั่น
อือหือ
ยังไง ยอด
สุดยอดมาก
ฝากผมครับ เอาชิ้นเล็ก
ลองเนี่ย เราก็ปล่อยให้กุ๊กน้ำลายไหลไปไม่เป็นไรนะ
<laughs> กินไม่กิน
อ๋อไม่เป็นไรครับกินบ่อยแล้วครับ
สุดยอดครับสุดยอด
เอาเลย
หอมพริกเผา
ให้เชฟเรากินหน่อย ชิมฝีมือตัวเองจะเป็นไง
เยี่ยมเยี่ยม
ยอดมาก
หอมพริกเผาหอมพริกเผา
อืม โอเคครับ
ชมเองก็เป็นนะ <laughs> อร่อยจริง
ครั้งแรกครั้งแรก
กับข้าวสวยสุดยอด
ยังไม่เคยกินนั้นนะ ครั้งแรกจริงๆ
สุดยอด
อีกอ่ะ เหมาะขนาด
ใครที่อยากกินก็สั่งที่ร้านอาหารบ้านสวนได้นะครับ
ได้ครับ
บางวันมีบางวันไม่มีนะครับ ก็จะหมดกับโคไตหมดละ
ก็มาจองก่อนได้ครับ
นี่ครับผู้สนับสนุน ร้านอาหารบ้านสวน สุดยอด
ไม่ต้องพูดครับมุ่งกินอย่างเดียวเลยอะ
กินอย่างเดียว กินให้ตากล้องน้ำลายไหล โยกเข้าไปเรื่อย
อืม สุดยอด
คำโตๆ
อืม นี่จ้ะ
พริกหยวก
อืม
FC อยากให้ ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์ ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยครับ
หรือว่า FC คนไหนสนใจนะครับเอาเมนูนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ทำตามสูตรเชฟอ้วนได้เลยครับอร่อยแซ่บแน่นอนครับ
หอมครับหอม หอมพริกเผาอ่ะ อร่อย
อืม
ไม่อยากหยุดเลยครับ สุดยอด
คลิปนี้เราก็ จะมีเพียงเท่านี้ละ
หางหมู
ใช่
ผัดพริกเผากระเพรากรอบ แซ่บจริงๆครับ
เพิ่งเคยได้ยินนะ
ยังไงก็ฝาก FC
ติดตามด้วยนะครับ
กด
ติดตามด้วยครับ
ไลค์ให้เยอะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้
ครัวไตเขานะ
ครัวไตของเรา มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากคลิปนี้ไปแล้วกันครับขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ